สำหรับใครนะคะที่เพิ่งซื้อจักรยานไฟฟ้านะคะ3ล้อไฟฟ้าตรงนี้นะคะ กรณีของแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 12 แอมป์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์ หรือ 36 โวลต์ 20 แอมป์ ประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราชาร์จเกินมากเกินไปตรงเนี้ยความร้อนของแบตเตอรี่อะค่ะมันจะมีเยอะมากๆ มันจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถบวมได้เนาะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพของแบตเตอรี่ถ้าหากเขาได้รับความร้อนมากๆเนี่ยมันก็จะบวม พอเขาบวมเนี่ยมันก็จะเสื่อมได้ง่ายเช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้เวลาเราใช้งานนะแบตเตอรี่เนี่ยแนะนำว่าถ้าหากเราใช้งานทุกๆวันเนี่ยแต่ละคนใช้ระยะทางไม่เท่ากัน 2-3 วันอาจจะชาร์จเขาทีหนึ่ง เนื่องจากแบตเตอรี่สเปคประมาณนี้จะใช้ระยะทางที่วิ่งได้จะอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 30 กิโลถึง 40 กิโลต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้และน้ำหนักบรรทุกนะคะ กรณีพวกนี้ชาร์จไปเลยเนาะอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ กรณีที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานรถแนะนำว่ากระตุ้นแบตอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าต่อให้เราเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานรถเลยเนาะแต่แบตเตอรี่พวกนี้เขาก็สามารถคลายประจุไฟออกจากตัวแบตเตอรี่เขาได้เนาะแนะนำว่าถ้าอยากรักษาแบตเตอรี่ของรถจักรยานไฟฟ้าพวกนี้ให้อยู่ได้นานขึ้น อาทิตย์หนึ่งต่อให้เราไม่ใช้งานแนะนำกระตุ้น 1 ครั้งนะคะ